ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟัง
Thirty years had passed.
สามสิบปีผ่านไป ทศวรรษที่ ปราศจากฝน
Decades without rain. The once fertile plains of Fars had become as barren as the next salt desert.
ที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ กลายเป็นแห้งผาก ดังทะเลทราย
A few arrow shots from Persepolis,
ลูกศรจำนวนไม่มาก ถูกยิงจากเปอร์เซียโปลิส
the Kushans,
คูชานทหารผู้กระหายเลือดจาก
bloodthirsty warriors from the east,
ตะวันออก กำลังโจมตีเปอร์เซีย
were attacking Persia. Persian soldiers defended the land,
ทหารเปอร์เซียผู้ปกป้องดินแดน ล้มตายนับไม่ถ้วน
no matter the cost.
อาดาเซียต่อสู้เยี่ยงวีรชน
Ardashir resisted heroically, but his men fell one by one.
ในขณะที่คนของ เขาตาย ไปจนหมดสิ้น อนาฮิตาผู้ถูกเรียก
Anahita summoned her remaining strength in battle.
ยังคงต่อสู้อยู่ในสนามรบ
For Yuvishka,
แม่ทัพแห่งคูชาน
the Kushan general,
ยูวิชกา ใกล้คว้าชัย
victory was certain.
จนกระทั่งประวัติศาสตร์
Until
ได้เปลี่ยนแปลงไป
history took a different turn. The Seven Immortals
นักรบอิมมอร์ทัลทั้งเจ็ด
were the best warriors in the kingdom.
ยอดนักรบแห่ง เปอร์เซีย พวก เขา
One of them
คือตำนาน
would become a legend.
อิมมอร์ทัลทะยานไปข้างหน้า อนาฮิตา
Don't worry about me.
ซึ่งฉันเถอะ น่า
I'll be fine.
ฉันสบายดีฉันยังหายใจอยู่
Save Persepolis.
ไปช่วยคน อื่นกันเถอะ
I trained you for this.
ฉันฝึกนายมาเพื่องานนี้นะ
I will go help my wounded warriors.
ฉันจะไปช่วยคนเจ็บอะ
ถ้าอย่างนั้นฉันไปทำให้คนเจ็บแล้วกัน เฮีย Hero Landing ฉันจะให้พวกนายตายโดยไม่สมัครใจ
อ๋อหอยอย่างนี้ก็สวยอะสิ ขอใบสมัครแล้วกันนะ ฉันอยากจะตายโดยสมัครใจ
ได้เลย
มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียววะลุมมันเลยพวกเรา
เท่าไหร่ก็มาบอกเลยว่าบ่อยั่น
อ้าวพี่พี่คนบ้านเดียวกับผมหรือเปล่าเนี่ย
นายคนบ้านไหนอ่ะ
ผมคนชัยภูมิครับ
คนชัยภูมิแสดงว่าไม่ใช่คนเลย แล้วก็นายก็จะไม่ได้เป็นคนแล้วด้วย นี่นะเยอะเยอะ
เยี่ย มาสนุกอะไรคนเดียวตรงนี้วะสกอน
ข้าหลังจะให้บัตรเชิญนายก็แล้วกันนะ
ต่อปากต่อคำจริงๆตามฉันมานะสากอน
พวกคุณดูไหมว่าหนอนอะไรเร็วอ่ะ หนอนที่เร็วก็คือหนอนนั่นหนอนนั่นหนอน ยูริชกากินไม่รอดแน่ เย่
เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม ตรงไหน บ้านนายเผาป่าหรือไงอ่ะ
มาก็ดีละแกจะต้องตายแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่าเออโอ้คนจะเกิดโดนคุมกำเนิดโอ้ เออเออเออทืบมันแทนผมทีพี่อ่ะ ราชบาลชีวิตเจ้าจบลงตรงนี้หรอ <laughs> หัวเราะทำไมวะเนี่ย
ไม่หรอกนะถ้าเจ้าตายก่อน
งั้นก็ร้องดู นี่มาทายภาษาอังกฤษกันหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ
อย่างสีเหลืองอะ
สีเหลืองก็แบบนี้ไงเล่า ที่หน้าไป
โอ้โห เปอร์ซียันหลักเคยได้ยินแต่มอนยันหลักเพิ่งเคยโดนเปอร์ซียันหลักโอ้
นายจะได้เจอมากกว่านี้แน่ๆ
โอ้โอ้ แกเอาตรีศูนย์ไป
รับได้เว้ยกำไดแค่กอกำนั้นถึงตัวเข้าไป
อ้า อ้า เออ เออเออ อ่า ดูดูหน้ามึงอีกทีอ่า
คนตายเรียกหาเจ้าแล้วล่ะ
เทพซิกมนผู้ปกป้องแห่งเปอร์เซียได้ทอดทิ้งไปนานแล้ว แต่ศัตรูของเราควรที่จะได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ แต่พวกเขากลับได้พบกับนักรบที่กล้าหาญที่ไม่อาจต่อกรได้
Will be their undoing.
สามสิบปีมาแล้ว เทพซิกมุนฝังไว้บนบ่าของข้า ความเชื่อใจของข้าที่มีต่อท่านได้ชี้นำผู้คน วันนี้ข้าราชินีโทมาริส ราชินีแห่งเปอร์เซีย ขอชื่นชมความอาจหาญและความภักดีของอิมมอร์ทัล วารามเจ้าและคนของเจ้าได้รักษาอาณาจักรของเราไว้อีกครั้งแล้ว
Prince of Persia!
ก้าวออกมานะซากอน วีรกรรมของเจ้าถูกกล่าวขานไปทั่วถนนเปโซโปลิส รับของขวัญจากข้า อันแสดงถึงความภาคภูมิใจของพวกเรา
ซากอน รัชบา สายลมสีดำผู้ทำลายทุกอย่างที่ขวางทาง ชื่อโคตรเชี่ยเลยพะยะค่ะ นี่มึงเคารพกูอยู่ไหมเนี่ย
I do not attach any importance
ไม่ต้องห่วงนะสายลมนั่นแหละเป็นสิ่งที่ก่อเกิดทุกอย่างอะ
seeds of future harvests. I am
ฉันดีใจจริงๆนะที่ได้เจอนายอะซากอน
Thank you.
ขอพระทัยพะยะค่ะ แต่เมื่อตะกี้มึงพูดเชี่ยใส่กูอยู่เลยอะตอนนี้มึงสุภาพใส่กูแล้วเหรอ ไม่ต้องสุภาพแล้วก็ได้นะ มึงพูดเองนะไอ้เชี่ย มึงยังเคารพกูอยู่จริงๆ ใช่ไหมซากอน
ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟัง